สวัสดีครับผม ขอต้อนรับเข้าสู่เกม Roblox กับ map ที่มีชื่อว่า Thai Rodzing เวอร์ชัน สี่จุดศูนย์ อัปเดตล่าสุดก็คืออัปเดตวันที่ สิบหก นะครับผมเดือน สิบ โอ้ต้องบอกว่านี่ครับ map นี่เปลี่ยนไปทุกคนไม่ต้องแปลกใจนะครับ เพราะว่า map เขาอัปเดตเพื่อต้อนรับวันฮาโลวีนนะครับ วันฮาโลวีนก็คือวันปล่อยผีของต่างประเทศนะฮะเออก็เป็นเทศกาลที่เรียกได้ว่าน่ากลัวสยดสยองสองซะไม่มี แต่รู้สึกว่าตอนนี้ใน map จะค้างหรือเปล่า เออเพราะว่า map มันค้างบ่อยมากเลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาดูนะครับว่า map นี้เนี่ยเขาอัปเดตอะไรมาบ้างที่เกี่ยวกับฮาโลวีนนะครับ โอเค แต่ตอนนี้เนี่ยเหมือนผมจะต้องออกเข้าใหม่แป๊บหนึ่งนะฮะเพราะว่ามันค้างไปแล้ว โอเคครับผมมาใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับเดี๋ยวรอบนี้เดี๋ยวผมจะมาเล่นคนเดียวนะครับ เพราะว่าถ้าผมเข้า map ออนไลน์เนี่ยก็คือ map มันจะค้างบ่อยมาก ผมไม่ได้รีวิวอะไรเลย ดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะพามาดูใน map คนเดียวแทนละกันนะครับผม อ่า ซึ่งเข้ามาเนี่ยก็จะเห็นแบบฟักทองนะครับผมที่แบบวางแบบเต็มเต็มที่จุด spawn เลยนะฮะนี่ฮะเห็นไหมมันจะเป็นแบบแกะสลักเป็นหน้าวิญญาณนะครับนี่ฮะซึ่งน่ากลัวนะครับถ้าอยู่คนเดียวเนี่ย แล้วดูเสาไฟครับ เสาไฟนี่คือเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับผมจากเสาไฟแบบบ้านๆประเทศไทยนะฮะเปลี่ยนเป็นเสาไฟฮาโลวีนที่แบบดูแล้วมันสวยงามมากเลยนะครับ แต่ทำไมรู้สึกว่าผมเข้ามาคนเดียวแล้วมันมืดๆยังไงไม่รู้นะครับ มันมืดแปลกๆโอ้แล้วก็มีแมงมุมด้วยนะครับ ดูดิ มีใยแมงมุมมีแมงมุมแบบว่าให้แบบว่ามันออกมาแนวแบบโทรมๆเก่าๆนิดนึงอะไรแบบนี้ ได้บรรยากาศแบบน่ากลัวน่ากลัวนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนขับรถไปดูอ่าคลิปนี้เราไม่ได้จะมาเล่นรถอะไรแต่อย่างใดนะครับ เราจะมาดูรีวิวอัปเดต map เฉยๆนะฮะ เดี๋ยวเราจะเอารถคันไหนก็ได้มาคันไหนก็ได้ขี่ได้หมด ไปขี่คันนี้แหละผมชอบคันนี้แต่เราจะไปดูตามบ้านนะครับ ผมว่าตามบ้านเนี่ยเขาได้อัปเดตอะไรที่เกี่ยวกับฮาโลวีนมาหรือเปล่านะครับ ไปเดี๋ยวผมจะพาไปดู หลังแรกก็ต้องนี่เลยนะครับผมอู่ซ่อมรถนะฮะอู่แค่ทางเข้าก็ยังหลอนแล้วดูดิเห็นปะคือรั้วเนี่ยมันจะเป็นรั้วแบบโอ้โหสไตล์ฮาโลวีนจัดๆเลยสไตล์ประเทศนอกอะ่ะนี่ดูดิตรงนี้อือหือต้องเข้าไปเช็คหน่อยละชั้นสองมันต้องมีอะไรเซอร์ไพรส์เราแน่เลยนะครับ นี่ฮะมีเขาเรียกว่า prop ของตกแต่งนะครับที่เกี่ยวกับวิญญาณนะครับ นี่อุ้ยมีแบทแมนด้วยว่ะ <laughs> มีแบทแมนด้วย โคตรหลอนเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่า ข้างในฮะ เข้ามาครับผมก็เป็นบ้านปกตินะครับ แต่ไม่รู้ว่าขึ้นชั้นสองยังไงนะครับ ชั้นสองนี่ไม่น่าจะขึ้นได้นะครับผมอ๋อ มันมีแค่ชั้นเดียวนะฮะ อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้มีโอ้โหมีกระดูก อย่านะ อย่าเข้ามาใกล้ฉันนะ ไม่งั้นพวกแกจะโดนฉันงาบเข้าให้ อ่า <laughs> อู้แล้วดูโครงกระดูกยังเหมือน เฮ้ยโมเดลคืออย่างดีฮะเออ เอ้ยแล้วผีผีถืออะไรวะเนี่ยถืออ๋อเขาเรียกว่าลูกอมใช่ไหมลูกอมใช่ปะเออต้องไปแจกลูกอมอะไรแบบเนี้ยฮาโลวีน นะครับ โอ้หลังนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผมแต่มันมีชั้นสองไม่ใช่เหรออ๋อไม่ใช่นี่หว่ามันเป็นชั้นเดียวชั้นใหญ่ นี่ฮะหลังแรกก็จะมีประมาณนี้ครับแล้วก็มีต้นไม้นะครับที่ตกแต่งด้วย ฟักทอง แต่อันนี้ไม่น่าจะใช่ฟักทองที่แกะสลักอ้าวใช่นี่หว่ามันหันหน้าออกข้างนอกหมดเลยอุ้ยโคตรหลอน ถ้าขับรถมากลางคืนคนเดียวแบบนี้ผมว่าไม่ไหวว่ะผมว่าน่าจะหลอนเอาเรื่องเลยนะครับเจอแบบนี้เนี่ยดูดิมันเต็มถนนไปหมดเลย เดี๋ยวเราจะไปดูหลังต่อไปกันเลยดีกว่านะครับ ขี่เรียบร้อยครับ ท่ามกลางเสาไฟฮาโลวีนมันดูวังเวงวิบังวิโบวิเบงไงไม่รู้อ่ะ นี่ครับไม่สนฮะ มาคนเดียวเราก็แซดอย่างเดียว <laughs> มาคนเดียวแบบนี้ฮะบิดหมดปอกทองหมดปลายเลยครับผม มันน่ากลัวไม่ใช่อะไร เอ้ยค้างอีกแล้ว ขนาดเล่นแมปคนเดียวยังค้างครับผมดังนั้นเนี่ยมันไม่น่าจะเกี่ยวกับแบบเอ่อเล่นแมปคนเดียวกับแมปออนไลน์ละนะครับไอ้ไม่ใครมาส่งคำขอเป็นเพื่อนแสดงว่าเขาจำผมได้อ่า เฮ้ยแต่ทำไมแมปออนไลน์มันสว่างจังอ่ะ โอเคเดี๋ยวเราจะทำการขับรถไปดูใหม่นะครับ เมื่อกี้เราไปฝั่งขวานะครับเดี๋ยวรอบนี้เราไปดูฝั่งซ้ายกันก่อน อุ้ยทำไมแมปนี้มันสว่างอ่ะ ไปแมปคนเดียวมันมืดๆยังไงไม่รู้ดูดิ เออบรรยากาศแบบนี้ค่อยแบบว่าดูแบบมีชีวิตชีวาขึ้นมาหน่อยนะครับเมื่อกี้มืดเกิน เจ้าจ๋อ เฮ้ยมาดูทางเข้าปั๊มน้ำมันนะครับผมมีการตกแต่งด้วยฮาโลวีนเหมือนกันเลย ตรงนี้โอ้โห อุ้ยดูรถรถดูดูดูหลอดไฟดิ หลอดไฟปั๊มน้ำมันโคตรเท่โคตรสยอง ดู ตกแต่งด้วยแบบเป็นมือนะที่ยื่นออกมาจากหลังคานะครับ แล้วก็กำลังจับอะไรสักอย่างหนึ่งที่เป็นไฟมันคือส้มเหรอ มันเกี่ยวอะไรกับส้มวะ นะฮะ มันเป็นหลอดไฟนะครับแนวสยงสยองอะไรแบบนี้นะครับผมโอ้โหใครมารอบตัดอะไรวะเนี่ยสงสัยกลัวผีไล่ตูดนะฮะเลยบิดทองหมดปอกทองหมดไป <laughs> เออเดี๋ยวเราเข้าไปแบบว่าสำรวจห้องน้ำสิอู้ผมไม่กล้าผมไปกล้าเข้าห้องน้ำคนเดียวเลยวะ เนี่ยฮะมันน่ากลัวครับ เพราะว่า มันคือคืนปล่อยผี เอ่อวันฮาโลวีนคืนปล่อยผีนะครับชื่อของมันนะฮะ วันปลดปล่อยดวงวิญญาณนะครับผมของต่างประเทศ โอเคก็นี่ครับตรงทางเข้าก็จะมีประมาณนี้ครับปั๊มน้ำมันก็ไม่ได้มีอะไรเยอะแยะมากมายแต่ผมชอบเสาไฟอะเสาไฟคือแบบอย่างหลอนน่ะ เออ เดี๋ยวเราขับไปดูฝั่งนี้กันดีกว่า บิดหมดปอกถอกหมดไปครับผมจัดไปกับเจ้าจ่อเลสซิ่งนะฮะ ฝั่งนี้ก็มีบ้านนะครับ อุ้ยดูเสาไฟยังสวยอ่ะมันสวยมากเลยอ่ะ ดูแบบ มันเป็นโทนหนึ่งไปอีกแบบหนึ่งไปเลย เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กันดีกว่าเออ ตรงนี้เขาตกแต่งหรือเปล่าวะตรงเนี่ย Need for Speed เนี่ย อ๋อทำไมทางขึ้นเป็นอย่างนั้นอ่ะมันขึ้นไม่ได้อ่ะ เอ้ยเขาตัดเขาตัดทางขึ้นน่ะมันขึ้นไม่ได้ เนี่ยเขาตัดออกไปแล้วอุ้ยน่าเสียดายแต่เขาไม่ได้ตกแต่งอะไรนะครับผมคิดว่านะฮะ ดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะเดินหน้าไปต่อ โอ้ยโอ้ย ติดรถติดแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวขอสปอนรถใหม่ก่อน มีตรงไหนอีกที่มันสยองสยองเห็นใน เห็นในหน้าเกมเนี่ยเขาทำแบบเป็นรูปแบบมี โมเดลแบบอุบัติเหตุอะไรแบบนี้นะ แต่ผมยังไม่รู้เลยว่ามันอยู่ตรงไหนแต่ผมจะพาทุกคนไปสำรวจดู อันนี้ตรงสนามแดกนี่ไม่รู้ว่าจะมีอะไรที่ตกแต่งหรือเปล่านะครับแต่ผมจะพาลองเข้าไปดูสักหน่อย อืม ผมคิดว่าไม่น่าจะมีอะไรนะครับผมด้านในนะฮะ เงียบนิ่งทางเข้าอยู่ตรงนี้ โอเคงั้นเราขับไปดูฝั่งนู้นกันดีกว่า ไปครับทอครับได้เวลาทอครับกลัวผีไล่ตูดนะฮะ <laughs> โอ้สุดปอกสุดปอกอืมสองร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงเฮ้ยตรงนี้คืออะไรอ่ะ แผงทุเรียนเอ้ยแผงทุเรียนตรงนี้ผมไม่เคยเห็นเลยแสดงว่าเขาเพิ่งน่าจะอัปเดตเข้ามาล่าสุดนะครับ เฮ้ยตรงนี้คือดี แผงทุเรียนนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูสักหน่อยนี่ขับรถเข้าไปดูด้านในเลย อู้เป็นทุเรียนส่งออกนะครับ ออกมาดูดิขับรถดูเลยโคตรชิล พาขับรถชมเลย อ่ามีโฟล์คลิฟต์กำลังยกของอยู่ก็ไม่มีอะไรที่เกี่ยวกับฮาโลวีนนะครับผมอยากจะมาดูว่ามันมีอะไรที่เกี่ยวกับฮาโลวีนหรือเปล่าอะไรแบบนี้ในคลิปนี้ ไม่มีเราก็แซดกันต่อนะครับผมไปดูฝั่งนู้นกันดีกว่านะครับผมว่ายังมีอะไรที่ให้เราน่าตื่นตาตื่นใจหรือเปล่าแต่คิดว่าไม่น่ามีแล้วป่ะเนี่ยแมปน่าจะสุดละ โอ้ดังนั้นเนี่ยเราต้องถอกกลับแล้วแหละเพราะว่าไม่มีอะไรละ ไปทุกคนถอกกลับนะครับผม ไม่ต้องมีการต้องการตัดอะไรทั้งสิ้นนะครับผมไปกันแบบนี้เลยนะฮะเพราะว่าฝั่งนั้นเนี่ยเรายังไม่ได้สำรวจเลยครับ ฝั่งนั้นเรายังไม่ได้สำรวจยังไม่ได้แบบไปดูเลยนะฮะยังมันมันมันยังมีต่ออีกนะผมคิดว่า ทุกคนก็ช่วยกันดูหน่อยแล้วกันนะครับผมเผื่อว่าผมจะพลาดอะไรไปนะครับผมที่เกี่ยวกับฮาโลวีนนะครับในแมป ThaiRodzing สี่จุดศูนย์ ในวันนี้ พออย่างเดียวมีคนหรือเปล่าอ่าคนก็เล่นกันเยอะแยะนะครับผมก็มีคนออนไลน์กันเยอะแยะนะครับแต่ผมกลัวว่าแบบมันจะค้างอ่ะประเด็น อืมแต่ไม่ไม่ค้างนะเล่นมานานได้มานานแค่นี้มันก็ไม่ค้างมันก็ถือว่าโอเคแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มีคนขับรถบัสซิ่งมาว่ะ เอ้ยโอ้โหเปิดไฟฉุกเฉินด้วยถามจริงเฮ้ย เนี่ยเสาไฟตรงกลางก็ยังเป็นเสาไฟปกติครับ แต่เสาไฟด้านข้างนี่ยังหลอน นะถอกครับถอกยาวๆครับผม รอบตัดกันยาวๆไปอันนี้ถังเออไม่ใช่ถัง <laughs> ปั๊มน้ำมัน ถังนี่อย่างปั๊มน้ำมันเรารีวิวไปแล้วนะเมื่อกี้เราไปกันต่อครับผม มีคนมายืนอยู่กลางถนนด้วยนะครับผมตรงนี้คือจุดสปอนนะครับที่เราเกิดนะครับผมแล้วก็บ้านหลังขวานะครับผมรีวิวไปแล้วนะฮะ อันนี้มีตกแต่งนิดนึงนะครับก็ถือว่ายังยังโอเคนะครับยังมีการตกแต่งที่เป็นอะไรที่เกี่ยวกับฮาโลวีนอยู่นะครับผม แล้วปั๊มน้ำมันปั๊มนี้เอ้ยโอ้ยมองไม่ทัน มีมีเสียงแบบเสียงโบหอนด้วย ปั๊มนี้ผมคิดว่าไม่น่าจะมีนะผมดูจากด้านนอกนะมองเข้าไปแล้วก็ไม่มีอะไรที่ตกแต่งเกี่ยวกับฮาโลวีนเอ้ยแต่เหมือนว่าเรา เราจะเจออะไรบางอย่างแล้ว ดูดิ มันคือวิญญาณมันคือตัวการ์ตูนวิญญาณโอ้ my god ตัวเบิ่มเทิมเลยดูดิ โอ้โห คือยังใหญ่เลยอะถ้าเปรียบเปรียบเป็นชีวิตจริงคือมันตัวใหญ่มากเลยนะครับ โอ้โห น่ากลัว มีตัวเดียวนะครับผมแล้วก็ไม่มีอะไร ฝั่งนั้นมันคืออย่าง อันนี้มันคืออะไรอ่ะเดี๋ยวลองขับไปดูซิ อันนี้มันคืออ๋อร้านขายของนะครับ ร้านนั่งชิล ไป ตัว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 การ์ตูนวิญญาณตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราไปดูฝั่งนี้กันบ้างแล้วกันนะครับผม เฮ้ยตรงนี้เหมือนว่าจะมีการตกแต่งที่เกี่ยวกับฮาโลวีนว่ะ เอาว่าเอาเหอะคืออย่างได้เลย ไอ้ตรงนี้คือเอาไว้ถ่ายรูปคืออย่างได้เลย อือหือ ครับเราต้องจอดรีวิวดูกันสักหน่อยนะครับนี่ฮะโอ้โหอุ้ย อันนี้อือหือดูดิ อย่างเท่เลย เป็นโครงกระดูกที่กำลังแบบโดนโซ่ ยึดแขนนะครับเพราะว่าไอ้ล็อกแขนไว้แล้วก็ห้อยลงมาแบบอย่างหลอนเลยฮะ แล้วก็แบบตุยตุยแบบนั้นเลยอันนี้เป็นโครงกระดูกแบบทักทายสวัสดีนี่คือวันฮาโลวีนนะ นี่มันก็จะเต็มไปด้วยของที่มัน ค้างหรือเปล่าเนี่ยไม่ได้ค้างนะหวังว่าจะไม่ค้างนะ โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดูแบบว่าในปั๊มสักหน่อยมีอะไรเปล่า ไม่มีแล้วนะครับผมปั๊ม พี ที นะครับไม่มีอะไรละ มีของตกแต่งอยู่หน้าร้านนิดนึงนะครับ บรรยากาศโคตรน่ากลัวไป เดี๋ยวเราไปกันต่อนะครับไปดูข้างหน้ากันต่อเพราะว่ามันยังมีบ้านอีกนะครับผมตรงนี้ปั๊มน้ำมันก็ ค่อนข้างแบบสวยเลยอะผมชอบอะสวยมาก ดูข้างหน้ากันต่ออันนี้เป็น อู่ซ่อมรถนะครับไม่มีอะไรที่เกี่ยวกับฮาโลวีน แมคโครนะครับผมแมคโครมีรถไปจอดอยู่ตรงนั้นเนี่ยนะเป็นโมเดลหรือเปล่าวะเนี่ยหรือว่าเป็นคนไปจอด อันนี้แมคโครตรงนี้เนี่ยไม่น่าจะมีอะไรที่เกี่ยวกับฮาโลวีนนะครับ ไม่มีเลยนะครับผมดูดิด้านในคือไม่มีอะไรเลย ถ้ามีมันจะเป็นส้มๆอันนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปต่อกันนะครับผม หมอบฮะถอกกันต่อยาวไปครับวัยรุ่นฮะ ถอกกันยาวไปครับผม ปั๊มนี้เป็นยังไงครับผมอุ้ยปั๊มนี้มีต้นไม้ตกแต่งข้างหน้านะครับ เอ้ยส่วนมากเขาจะตกแต่งปั๊มน้ำมันนะครับดูดิต้องแวะหน่อยละ ต้องแวะหน่อยละ ดูก็การออกแบบก็มันเหมือนกันนะครับผมอุ้ย ตกใจตัวตัวกระดูกมันไปยืนอะไรตรงนั้นวะเนี่ยด้านหลังเอออย่างหลอนเลย นี่ฮะอือหืออเมซอนนะครับผมก็มีตกแต่งด้วยฮาโลวีนเช่นกันนะครับผมก็คล้ายๆกันเลย นะครับเติมน้ำมันทีนี่ขนลุกกันละนาวนะครับผม <laughs> มันน่ากลัวเกินนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปกันต่อครับผม เอ้ยตรงนี้คือ อ๋อตรงนี้เป็นร้านขายของนะครับ โอเคปกติไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไม่มีอะไรที่น่าแปลกตาแปลกใจนั้นแล้วก็ถอกกันไปต่อนะครับผม โอ้แบบโคตรยาวเลยครับ ตรงนี้ก็เป็นร้านขายของอีกเหมือนกันนะครับผม นี่ฮะอุ้ยอุ้ยแต่อุ้ยทำไมตุ๊กตา ตุ๊กตาฮาโลวีนอันนั้นไม่ไม่ไม่เหมือนที่เราเคยเจอ อือหือโคตรหลอนโคตรเท่ไปไปกันต่อ เฮ้ยเดี๋ยวเราไปดูซอยนี้อือหือซอยนี้เหมือนจะตกแต่งแบบจัดหนักจัดเต็มนะครับซอยหมู่บ้านนะครับแต่ข้างหน้านี่เหมือนจะตันละ โอ้ยดูตรงนี้ดิ อือหือโคตรสวย ตรงนี้โคตรดีอ่ะบรรยากาศโคตรได้เลย แล้วไม่มีใครมันไปเบิ้ลรถอยู่ใต้บ้านวะเนี่ย เฮ้ยตรงนี้ก็ดีอ่ะโอ้บรรยากาศดีมาก ดูดิก็มีวัยรุ่นทำอะไรกันไม่รู้อะนะครับตกแต่งด้วยฮาโลวีนนะอือหือสวยอะตรงเนี้ย เหมือนทำเป็นที่แบบนั่งชิลนั่งเล่นนั่งพักผ่อน นะครับมีน้ำด้วยนะครับผมโอ้โหน้ำนี่ค่อนข้างแบบ น่าจะกินสเปคเอาเรื่องนะครับแต่ด้านในไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับ แล้วตรงนี้คือบรรยากาศดีมาก อุ้ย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  ดีดีเกิน นี่ครับผม ต้อนรับเทศกาลฮาโลวีนนะครับ ตรงนี้มันจะเป็นหมู่บ้านเล็กๆนะครับผม โอเคก็มีประมาณนี้นะครับผม ไปต่อข้างหน้านี่ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ไม่น่ามีแล้วนะครับถึงมีก็ไม่น่าจะมีอะไรเยอะ โอเคครับผมทุกคนนะครับก็มีประมาณนี้นะครับผมสำหรับแบบ ThaiRodzing ก็ลองมาเล่นกันดูได้นะครับผม นะฮะก็ฝากไปด้วยแล้วกันนะครับผมกับเทศกาลฮาโลวีนนะครับผมเขาไม่ได้สปอนอะไร <laughs> เป็นเทศกาลเออฝากไปด้วยลองมาเล่นกันดูโคตรหลอนโคตรเอา นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องอุ้ยวัยรุ่นแว้นกันมา สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วนะครับผมไว้เจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ